วันนี้ออกมาเดินนะคะ อีหล่าก็ตามแม่มานะ ตอนนี้อยู่ที่ ที่ป่านะคะ ที่ป่านะ อีหล่าร้องใหญ่เลย นี่จะอยู่ที่ป่านะ ตามมาจนถึงนี่เลย นู่น ไปเร็ว ไปเร็ว กลับแล้วกลับแล้วพันกลับแล้วเร็ว กลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว กระโดดเป็นกระต่ายเลยจ้า ไปเร็วไปเร็วกลับกันเร็ว เอ็ละป้าแม่ ไปไปเดิน มันเป็นทะเล นู่นนะเห็นไกลๆคือหมู่บ้านเนี่ยนะคะ นางตามมา โกโก้ ต้องพาเดินบนบนหญ้าตรงนี้ค่ะเพราะว่า เดินตรงถนนนะ รถเดี๋ยวรถขับผ่านจ้ะเดี๋ยวรถเหยียบนะ เพราะตรงจุดนี้จะไม่มีแมวนะคะจะมีแต่หมาเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ต้องคุยด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่คุยแล้วเขาจะร้องเมี้ยวเมี้ยวเหมือนเขาแบบว่ามันมันไม่ใช่ที่ของเขาเนาะ มันมาไกลเกินพื้นที่เขาที่เขาเคยอยู่นะ เลยต้องคุยกับเขานะคะต้องคุยนะ คุยกับอีหลาหน่อยจ้ะ คุยให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้หลงทางนะ ไปเดินลูกไป เร็วเร็วเร็ว ไปแล้วไปเร็วเดิน แมวมันก็ชอบนะบรรยากาศอย่างเงี้ยมันสดชื่นนะคะ อืมเดินไปลูกเดินได้เร็ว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  ทีนี้ก็กระโดดเป็นกระต่ายเลยนะจ๊ะ จากแมวเป็นกระต่ายเลย ตรงนี้มันจะเป็นทางที่เขาพาหมามาขี้มาเยี่ยวนะ พี่สาวพ่อใหญ่เรียกแล้วแคทเธอรีน่านะคะ เรียกเมื่อกี้เอ๊ะทำไมไม่มา ที่ไหนได้ สุขาอยู่นะคะทำสุขาอยู่นะ นางสุขานะคะ ไป กลับบ้านกลับบ้านเร็ว อ่ะเดินเดินเดิน ไปเลยเดินนำหน้าก่อนเลย บรรยากาศดีค่ะวันนี้บรรยากาศดีมาก เนี่ยค่ะป่าที่มาเดินกันนะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ หญ้าเขียวชอุ่มจ้า อันนี้ก็จะเป็นทะเลค่ะ แล้วก็หมู่บ้านนะคะ พากันวิ่งกลับมานะคะกลับมาถึงบ้านกันแล้วนะ ดูลูกสาวมีความสุขนะก็หวาดระแวงไปด้วยนะ เพราะด้านล่างมันจะมีหมานะคะ หมาจรนะ เนี่ยค่ะคือบ้านเรานะคะตรงนี้นะ หลังนี้คือบ้านเรานะคะมันก็จะอยู่ใกล้ตรงสแควร์ตรงนี้เนาะ ต้นไม้ต้นนี้อะค่ะที่ลูกสาวชอบมาปีนนะ ปีนเวลามีนกอะเวลามีนกอยู่ข้างบนเขาชอบมาปีนนะคะ ต้นนี้ค่ะ นี่ลูกสาว ไปจะเข้าบ้านหรือจะนั่งตรงนี้ นั่งมันตรงนี้หน่อยก็ได้มั่ง มันยังมีแดดอยู่เลย แดดยังมีอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ อุ๊ เห็นหญิงดำจ้าหญิงดำ โอ้หญิงดำ เงาหญิงดำ หญิงดำมาอยู่ตรงนี้เองนะคะ หญิงดำกลัวหมาจะไม่เข้าบ้านเลยวันนั้นบอกว่าให้เข้าบ้านนะคะก็ไม่เข้าบ้านเลยค่ะ ไม่เข้าบ้านเลยหญิงดำ หญิงดำมาแอบอยู่ตรงนี้เองนะคะนี่นี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะอ่าเห็นไหมมันมีแมวอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างในเห็นไหมคะ แมวตัวนี้เขาจะกินข้าวที่ร้านลอตเตอรี่นะคะ ร้านร้านลอตเตอรี่ไม่เปิดเขาก็จะมากินข้าวที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ หน้าต่างสีเขียวเนี่ยค่ะร้านลอตเตอรี่นะคะร้านขายลอตเตอรี่เนาะของรัฐบาลนะคะ เขาก็จะให้ข้าวให้น้ำแมวตรงนี้นะ แมวที่อยู่บริเวณนี้ก็จะมากินที่ร้านลอตเตอรี่นะคะ เนี่ยค่ะ หญิงดำก็ ไม่เข้าบ้านเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่มีหมาอยู่ในบ้านนะ ก่อน ตอนก่อนคริสต์มาสอะค่ะ หมาเข้ามานะ เดี๋ยวเขาจะกลับไปอาทิตย์หน้าแล้วค่ะหมา หญิงดำก็ไม่เข้าบ้านไม่กินข้าวบ้าน ก็มากินข้าวที่ร้านลอตเตอรี่นะคะ ส่วนน้องเสือนี่หายไปหกวันแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะยังไม่เห็นนะ ลูกสาวไปเดินป่ากลับมาเหนื่อยกินน้ำใหญ่เลย